สวัสดีค่ะ นี่เป็นวิดีโอแรกของเรานะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ แล้วก็เป็นครั้งแรกนะคะที่นั่งรถไฟไปเที่ยวอิตาลีนะคะ เที่ยวอิตาลีวันนี้เราจะไปเที่ยวที่ไหนนั้นไปติดตามชมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเที่ยวเมืองเพสคาลานะคะ อาจจะออกเสียงไม่ชัดเท่าไหร่เพราะว่าพูดภาษาอิตาลียังไม่ได้ แต่วันนี้เรานั่งรถไฟมาเที่ยวกันค่ะ ไปชมเมืองกันค่ะ เหมือนมาเที่ยวเมืองซอมบี้ไงไม่รู้ เงียบมากเลยอ่ะ มันเป็นวันอาทิตย์ ก็จะดูเงียบๆนิดนึงนะคะ เพราะว่าวันนี้เป็นวันอาทิตย์ แล้วคนส่วนใหญ่ก็จะออกไปทะเลออกไปเที่ยวเขากันนะคะ ถ้าเป็นเมืองใหญ่ๆ นั่นก็คือรถข้างนอกจะเข้ามาไม่ค่อยได้นะคะ รถต่างจังหวัด นอกจากจะพักอยู่ที่นี่หรือว่าทำงานอยู่แถวนี้นะคะ ต้องเดินเข้ามาหรือว่านั่งรถบัสเข้ามาค่ะ ต้นไม้บางต้นที่นี่ใบก็เริ่มเปลี่ยนสีแล้วนะคะ แล้วก็อากาศร้อนมากเลยค่ะ นี่เรากำลังจะเดินขึ้นไปบนสะพานแขวนนะคะ สำหรับใครที่จะขับรถมาก็สามารถขับรถมาได้นะคะ แต่เขาจะมีที่จอดไว้ข้างนอกนะคะ ที่นี่ถ้าเป็นเมืองใหญ่ ๆ เขาจะไม่ให้รถภายนอกเข้ามาหรือว่าเข้ามาได้แต่จะมีเป็นเวลานะคะ นี่จะเป็นสะพานแขวนจุดชมวิวสำหรับแม่น้ำที่แยกออกจากทะเลนะคะ สวยมากเลยค่ะ น้ำทะเลสีฟ้า พอขึ้นไปบนสะพานแขวนแล้วจะมองเห็นวิวข้างล่างสวยมากค่ะ สวยมากบรรยากาศดีมากเลยค่ะทุกคน แล้วก็ทำคลิปวิดีโอเป็นคลิปแรกค่ะ ชอบเที่ยวค่ะ แต่ว่าเพิ่งลองทำคลิปดูค่ะ ถ้าชอบถ้าถูกใจฝากกดติดตามด้วยนะคะ นี่ค่ะ คนส่วนใหญ่จะมาอยู่ที่ชายทะเลกันหมดค่ะ น้ำทะเลที่นี่สีฟ้าสวยมาก นี่ก็ช่วงปลายซัมเมอร์แล้วทุกคนก็พากันมาเที่ยวจะหมดวันหยุดแล้ว ทุกคนก็จะกลับไปทำงานกันตามปกติแล้วนะคะ นี่ค่ะ คู่รักบางคู่ก็จะมาเขียนข้อความบางอย่างไว้อยู่บนถนนนะคะ แล้วก็จะมีคล้องกุญแจคู่รัก น่ารักมากเลยค่ะ คลิปวันนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ